สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคน Nvidia ขึ้นแท่นบริษัทมูลค่าสูงที่สุดในโลกอีกครั้ง รับกระแส เอ ไอ แรงไม่หยุด หุ้นพุ่งต่อเนื่อง นักวิเคราะห์อัพเป้า สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ พร้อมคาดการณ์แตะ หก ล้านล้านดอลลาร์ในอนาคต Nvidia กลับมาครองบัลลังก์บริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลก ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า หุ้นของ Nvidia N V D A นะครับ ปิดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล ส่งผลให้มูลค่าตลาดพุ่งขึ้นเป็น สามจุดแปดศูนย์ ล้านดอลลาร์ แซง Microsoft สามจุดหกแปด ล้านดอลลาร์ และ Apple สามจุดศูนย์เจ็ด ล้านดอลลาร์ ความเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่การปรับขึ้นทางเทคนิค แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในตลาดเทคโนโลยีที่ Nvidia กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอุตสาหกรรม เอ ไอ ทั่วโลก ปัจจัยหนุนหลัก เอ ไอ บูมยังไม่จบ และ Nvidia คือหัวใจของเทคโนโลยีทั้งหมด นักวิเคราะห์แดนไอซ์นะครับวิสบับประเมินว่า Nvidia เป็น poster child ของ เอ ไอ Revolution พร้อมคาดการณ์ว่ามูลค่าตลาดของบริษัทจะขึ้นไปแตะ สี่ ล้านดอลลาร์ในช่วงฤดูร้อนนี้ ห้า ล้านดอลลาร์ภายใน สิบแปด เดือน และอาจขึ้นไปถึง หก ล้านดอลลาร์ หากการใช้จ่ายในระบบ เอ ไอ Infrastructure ทั่วโลก แตะ สอง ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบแปด ตามการประเมินของ Loop Capital อนันดา บารุอะนะครับ นักวิเคราะห์จาก Loop Capital Markets ได้ปรับราคาเป้าหมายของ Nvidia จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใน Wall Street ในตอนนี้ ประเด็นสำคัญ Nvidia มีอำนาจผูกขาดในเทคโนโลยีหลักของ เอ ไอ มี pricing power สูงมากในกลุ่ม Data Center และ เอ ไอ Infrastructure สำหรับทุกๆ หนึ่ง ดอลลาร์ที่ลูกค้าจ่ายให้ Nvidia จะกระตุ้นให้เกิดการลงทุนต่อเนื่องอีก แปดถึงสิบ ดอลลาร์ทั่วระบบเทคโนโลยี ซี อี โอ เจนเซนหวงนะครับ Robotics คือโอกาสระดับล้านล้านดอลลาร์ต่อจาก เอ ไอ ในการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี ซี อี โอ เจนเซนหวง กล่าวอย่างมั่นใจว่า เรามีโอกาสเติบโตอีกมากโดยเฉพาะใน สอง ด้านหลักคือ เอ ไอ และ Robotics ซึ่งมีศักยภาพระดับ Multi Trillion ดอลลาร์ เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่วันที่จะมีหุ่นยนต์นับล้านตัว รถยนต์ไร้คนขับนับแสนคัน ที่ใช้เทคโนโลยีของ Nvidia ข้อความนี้ชี้ให้เห็นว่า Nvidia ไม่ได้พึ่งพา เอ ไอ เพียงอย่างเดียว แต่กำลังวางรากฐานเพื่อเป็นแกนกลางของอุตสาหกรรมอัตโนมัติแห่งอนาคต ที่ใช้การประมวลผลด้วย จี พี ยู และแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์จาก Nvidia สถิติตลาดล่าสุดนะครับ Nvidia นำโด่งมากคู่แข่งทั้งหมด ราคาหุ้น เอ็น วี ดี เอ เดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นกว่า สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์เดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์รายได้กลุ่ม Data Center โต เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย รายได้ทั้งบริษัทโต หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วาย โอ วาย Nvidia ได้เปรียบคู่แข่งชัดเจนในเชิงเทคโนโลยีโดยเฉพาะด้านการผลิต จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ เอ็ม แอล และเทคโนโลยีขั้นสูงอื่น ๆ ที่ตลาดทั่วโลกต้องการ
Nvidia และสงครามเทคโนโลยีนะครับ การแบนจีนกลายเป็นดาบสองคม แม้ Nvidia ได้อานิสงส์จากการแบนจีนในแง่จำกัดคู่แข่ง แต่ก็สูญเสียรายได้จากตลาดจีนจำนวนมหาศาลเช่นกัน โดยเฉพาะจาก เอช ทู โอ Hopper GPU ที่ได้รับคำสั่งซื้อจาก Alibaba Tencent และ ByteDance รวมกันกว่า สิบหก บี ดอลลาร์ก่อนจะถูกแบนในเมษายน สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดรายงานจาก The Information เผยว่า DeepSeek นะครับ บริษัท เอ ไอ สัญชาติจีน ยังต้องใช้ GPU ของ Nvidia ในการรันโมเดล อาร์ วัน ในขณะที่รุ่นถัดไปคือ อาร์ ทู อาจล่าช้าเพราะขาดแคลน GPU จาก Nvidia Nvidia ยังคงเป็นบริษัทที่จีนต้องพึ่ง แม้จะมีความพยายามสร้าง GPU ภายในประเทศ แต่ความสำเร็จที่สูงมากก็ทำให้ความคาดหวังสูงตามเช่นกัน นักวิเคราะห์บางรายชี้ว่า มูลค่าตลาดที่พุ่งทะยานเร็วเกินไป อาจสะท้อนความคาดหวังที่สมบูรณ์แบบเกินจริงได้เช่นกัน ความเสี่ยงจาก supply chain ของชิปชั้นสูง ปัญหาด้านพลังงานที่จำเป็นต่อ Data Center ที่ Nvidia ต้องพึ่งให้ลูกค้าลงทุนเพิ่ม ความผันผวนจากนโยบายการค้าระหว่างประเทศและการควบคุมเทคโนโลยี อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ Nvidia ยังคงเป็นเจ้าตลาดแบบแทบไม่มีคู่แข่ง และดูเหมือนจะมีความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ต่อไปในระยะกลางถึงระยะยาว Bottom line นะครับ Nvidia ไม่ใช่แค่ผู้ผลิตชิป เอ ไอ แต่กำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานของยุค เอ ไอ อย่างแท้จริง การที่บริษัทขึ้นมาเป็นบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูงที่สุดในโลกอีกครั้ง ไม่ได้เกิดจากกระแสชั่วคราว แต่เกิดจากการวางตำแหน่งธุรกิจที่ลึกถึงราก system เทคโนโลยี การขยายตัวของตลาด เอ ไอ Robotics Data Center Cloud และความพยายามของโลกในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ให้ครอบคลุมทุกมิติ ล้วนผลักดันให้ Nvidia เป็นบริษัทที่ขาดไม่ได้ และหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างใด ๆ อย่างรุนแรง Nvidia มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องได้อีกมาก โดยเฉพาะในระดับ สี่ที ห้าที และ หกที ใน หนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้า สำหรับนักลงทุนนะครับ Nvidia ยังคงเป็น Core Holding ในพอร์ตที่ต้องการเกาะกระแส เอ ไอ และเทคโนโลยีแห่งอนาคต โดยมีความเสี่ยงหลักอยู่ที่การประเมินมูลค่าสูงเกินรายจริง และความผันผวนจากปัจจัยภายนอกเท่านั้น ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งใน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสาร และบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ